โอ้มันมืดมากเลย ขอเวลาแป๊บหนึ่งไปเปิดไฟนะฮะ อ่ะเรามาต่อกันเลยนะ อันนี้เรามาถึงภาพที่ 3 แล้ว เออเพราะคลิปที่แล้วมันไม่สามารถลงได้เพราะจากลิขสิทธิ์เสียงอะไรของมันนั่นแหละ เออแล้วหน้านี้เราก็ทำการเสร็จไปเลยเขาสงสัยแล้วทีนะทำไมบอนนี่เป็นผมสีชมพู เพราะในพวกเรานั้นนี่คนนี้ เขาที่จะเป็นบอนนี่ใช่ไหม แต่ไม่ ในเรื่องมันต้องมีพอพวกกายอยู่ด้วย แต่ในนี้มันไม่มีที่ก็ช่างมัน โอเค นี่ก็จะเป็น Phone Guy เราจะบอกคร่าวๆก่อนนะว่าใครเป็นใครมั่งโอเค อันนี้เป็นหน้าเราเริ่มจากหน้าแรกฟ็อกซี่กับแมงเกิล หน้านี้ก็หน้าที่สองก็เป็นทอยบอนนี่ กับบอนนี่ หน้าที่สามจะเป็น Purple Guy กับ Phone Guy นะฮะ หน้าที่สี่จะเป็นเจอรามี่กับไมค์ถึงแม้จะไม่ใช่สีผมของมันก็ตามที ส่วนหน้านี้ไอ้หน้าเฟตตี้ยังไม่ว่านะ ยังไม่ว่า ไอ้หน้านี้จะเป็นทอยเฟรดดี้กับทอยชิก้านะ คุณจะดูได้เลยว่าขนาดของแต่ละภาพที่วาดมันไม่เท่ากัน ที่ไม่สามารถถ่ายได้หรือเอาลงได้ เพราะแม่งไม่มีเสียงอะ เออเพราะลิขสิทธิ์อะไรของมันไม่รู้เนี่ยแหละ ก็คิดว่าถ้าเกิดทำสั้นลง บางทีมันอาจจะให้ได้นะ เพราะเนี่ย ระบายแค่ตัวแมงเกิลตัวเดียว แค่ 5 นาที อันนี้ระบายตัวนี้คนหนึ่ง 13 นาที แล้วมันก็ลงไม่ได้นะ ก็แจ้งไว้ล่วงหน้านะ หน้านี้ เว้นไว้ช่างมันเถอะ โอกาสว่าจะวาดต่อนี่แหละ เยี่ยม ก็ลงไปแล้วแหละสองคลิปอะ คลิปชาพิเศษก็คงสงสัยสินะ เออ นั่นก็ไม่มีอะไรคุยมาก ไม่รู้ว่าจะมีคนมาดูหรือเปล่า ถ้าเกิดวาดไม่ถูกก็ ขออภัยนะ เพราะว่าดูจากในเนี้ย ไปโหลดมา ไม่ต้องส่งเสียงเพลงนะ ฟังเล่นๆเฉยๆพอพกกายกับใบชองใบตองนะ BEAM คือฉันเนี่ยทอยบอนเน่ โบกับบอนเน่ฟร็อกซี่ หมู แมงเกิล เมย์ พอพกกายกับ ใบจองนะ พูดไปแล้วนะ อันนี้ แยมกับ โฟนกาย ดีมกับเจอร์มี่ มิวสิกหรือเพลงนั่นเองก็กับไม้นะ แค่ตัวละครแตกๆนะครับ มิน มินกับ ทอยเฟดดี้ต้องรีบพูดอะ มินกับทอยชิก้า ขอตัวลาไปก่อน แล้วค่อยต่อกันนะแบตหมดแล้ว